สวัสดีค่ะ อัส อัสสุชลนะคะ นักเขียนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดเข้ามารับฟังคลิปนิยายเสียงของอาร์ตค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้ามีความชื่นชอบหรืออยากพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับอาร์ตได้เลยค่ะ นิยายเสียงเรื่องนี้ถูกตัดฉากเลิฟซีนออกไปเพื่อให้เป็นไปตามกฎของ YouTube นะคะ คือถ้าเกิดว่าอยากจะฟังฉบับเต็มที่แบบมีเลิฟซีนเต็มแบบที่อาร์ตเขียนในนิยายนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทางแอปพลิเคชัน เมป ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ
บทที่สอง คุณติณห์คะ มีเอกสารด่วนที่ต้องเซ็นนะคะ ทางบัญชีต้องใช้ช่วงบ่ายค่ะ ติณห์ พิริยกุล ชายหนุ่มวัยสามสิบห้าปีในชุดสูทคัตติ้งเนี้ยบ นั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานราคาหกหลัก ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ สมฐานะผู้บริหารสูงสุดของพิริยะประกันชีวิต บริษัทที่มีมูลค่าเป็นหมื่นล้าน เขาเงยหน้ามามองเลขาหน้าห้อง เดี๋ยวผมเซ็นให้เลย ติณห์หยิบแฟ้มที่เลขาวางไว้บนโต๊ะขึ้นมาพิจารณา เช็คค่าจัดงานสัมมนาของตัวแทนใหม่วันอาทิตย์นี้ใช่ไหม ติณห์ดูรายละเอียดคร่าวๆ ใช่ค่ะ เป็นเช็คที่ต้องจ่ายมัดจำค่าห้องประชุม และค่าอาหารให้กับทางไดมอนด์แบงคอกค่ะ ติณห์พยักหน้ารับทราบ ก่อนจะตวัดปากการาคาแพง เซ็นลายเซ็นลงบนเอกสารอย่างรวดเร็ว งานนี้มีคน confirm เข้าร่วมกี่คนแล้วคุณรัฐ แคมเปญชวนเพื่อนมาเป็นตัวแทนที่ทางฝ่ายการตลาดคิดขึ้นมา เพื่อกระตุ้นยอดขายโดยการเน้นการรับสมัครตัวแทนใหม่ เข้ามาในองค์กรให้ได้จำนวนมากที่สุด ก่อนที่จะปล่อยโฆษณาตัวใหม่ ที่ทางนิชนิดาจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ งานนี้ต้องการตัวแทนรุ่นใหม่ไฟแรงจำนวนมาก ที่จะเอามาปั้นเพื่อให้ทันกับโฆษณาที่กำลังจะออก ทางฝ่ายการตลาดเสนอแคมเปญการอัดฉีดตัวแทนมาหลายอย่างมาก ทั้งรางวัลเล็กๆ อย่างพวกแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือ สร้อยคอทองคำเมื่อทำยอดเล็กๆน้อยๆได้ และรางวัลท่องเที่ยวทั้งภายในภายนอกประเทศ ก็จัดมาให้เต็มที่ เพื่อให้ตัวแทนมีกำลังใจ รอบแรกของเดือนนี้น่าจะถึง ห้าร้อย คนค่ะ เพราะตอนนี้มีรายชื่อ confirm มา สี่ร้อย กว่าแล้วค่ะ กว่าจะถึงวันศุกร์น่าจะได้ถึง ห้าร้อย คน เท่ากับจำนวนการันตีที่เราแจ้งทางโรงแรมไว้พอดีค่ะ สุดารัตน์รายงานข้อมูลกับบอสได้ทันที เพราะเตรียมข้อมูลไว้อยู่แล้ว ทำงานด้วยกันมาปีนี้เข้าปีที่สิบ เรียกได้ว่ารู้ใจกันทุกอย่าง โอเค confirm กับทางทีมงาน ว่าผมไปเปิดงานและจะอยู่ร่วมด้วยครึ่งวันนะ ได้ค่ะ อ๋อ แล้วนัดเย็นนี้ที่ร้านอาหารอิตาเลียน รัฐ confirm เรียบร้อยแล้วนะคะคุณติณห์ สุดารัตน์รับแฟ้มไปจัดการต่อ และออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าโทรศัพท์ของบอสสั่น ติณห์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้วกดรับสาย ครับมาม้า เสียงทุ้มนุ่มเอ่ยออกไปตามสาย อาตินงานยุ่งไหมลูก มาม้าโทรมาแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ สังหรณ์ใจแปลกๆว่าคงไม่พ้นเรื่องเดิมๆ นิดหน่อยครับมาม้า ต้องบอกว่านิดหน่อยไว้ก่อน เพราะถ้าบอกว่าไม่ยุ่งหม่าม้าจะชวนคุยไม่เลิก ติน วันอาทิตย์นี้ว่างไหม ตินขมวดคิ้วขึ้นมาทันทีเมื่อหม่าม้าถามว่าวันอาทิตย์นี้ว่างไหม พักนี้หม่าม้าของเขาชอบนัดบอดให้ไปเจอกับสาวๆอยู่บ่อยๆ บ่นว่าอยากมีหลานแล้วอยากให้เขาแต่งงานเสียที หลังจากนั้นก็มีสาวๆมากมายมานำเสนอ ลูกหลานคนที่รู้จักของหม่าม้าทั้งนั้น ไม่รู้ไปหาสาวๆมาจากไหนมีมาให้ดูทุกอาทิตย์ ส่งมาเป็นรูปถ่ายบ้าง แกล้งให้เขาพาไปทำธุระ แล้วนัดสาวมาให้เจอบ้าง ซึ่งเขาไม่ได้ต้องการเลย เพราะมีคนที่เล็งๆไว้ว่าอยากได้มาเป็นแฟนอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่กล้าจีบ มัวแต่รีรีรอรออยู่ เขาเป็นคนชอบคนยาก จะชอบใครสักคนมันจะมีจุดบางอย่าง ที่ทำให้ประทับใจ ซึ่งต้องเกิดจากการรู้จักกันมาพอสมควร ไอ้ประเภทรักแรกพบใช้กับเขาไม่ได้ อย่างศศินาเก่งการค้า ผู้หญิงที่เขาแอบปลื้ม ก็เคยเจอกันมา สามสี่ ปีแล้ว แต่เพิ่งรู้สึกว่าคลิกจนอยากจะจีบมาเป็นแฟนก็เมื่อไม่นานมานี้เอง แล้วพอชอบคนนี้เธอดันเป็นผู้จัดการฝ่ายการขาย และการตลาดของบริษัทคู่แข่งเสียอย่างนั้น ดูท่าเส้นทางรักของเขา คงจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่ๆ ไม่ว่างเลยครับหม่าม้า วันอาทิตย์มีอบรมตัวแทนใหม่ครับ เขารีบยกธุระขึ้นมาอ้างทันที ดีนะที่บอกเลขาไปแล้วว่าจะไป จะได้ไม่เข้าข่ายโกหก อบรมตัวแทนใหม่ ประธานบริษัทต้องไปด้วยเหรอติน คุณพรศรีเอ่ยถามลูกชายอย่างรู้ทัน ว่าตั้งใจจะหลบเลี่ยง ไปสิครับหม่าม้า โปรเจกต์นี้สำคัญนะครับ ถ้าทำสำเร็จยอดขายของพิริยะจะโตขึ้นมากเลย ขืนไม่ไปต้องไปดูตัวกับสาวๆที่หม่าม้าหาไว้แน่ๆ งานมีกี่โมง จริงๆงานมีทั้งวัน แต่ตั้งใจจะไปแค่ครึ่งวัน ทั้งวันเลยครับหม่าม้า เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเลยครับ อยู่ทั้งวันก็ได้วะ ตอนแรกช่วงบ่ายตั้งใจจะไปไดกรอบเสียหน่อย ไม่ไปแล้วก็ได้ ตินนะติน หม่าม้าอยากจะให้ตินได้รู้จักกับสาวๆสวยๆ ลูกของเพื่อนหม่าม้า ตินก็เลี่ยงตลอดเลย ไม่ชอบใครบ้างเลยเหรอลูก อายุสามสิบห้าแล้วนะ หม่าม้าจะมีวาสนาได้เห็นหน้าหลานไหม ชอบนะชอบ แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จะขยับตัวก็ลำบาก เพราะเธอดันทำงานอยู่บริษัทคู่แข่ง กลัวเธอจะหาว่าจีบเพราะหวังผลประโยชน์ เพราะก่อนหน้านี้จีบเธอมาทำงานด้วยแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่ติด ถ้าเปลี่ยนมาจีบมาเป็นแฟนก็กลัวว่าเธอจะมองว่าไม่ดี แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาสาวเจ้าก็เพิ่งประกาศว่าโสดออกสื่อในงานแถลงข่าว เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของบริษัทไป ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจีบเหมือนกันแหละ เอาไว้ถ้ามีแล้วจะบอกนะครับมาม้า เขาได้ยินเสียงมารดาถอนหายใจเฮือกใหญ่ อาติน มาม่าอยากมีหลาน เพื่อนๆของมาม่าก็มีหลานกันเกือบหมดแล้ว เมื่อไหร่ตินจะมีแฟนกับเขาเสียละลูก จะยากดีมีจนมาม่าก็ไม่ว่า ขออย่างเดียว ขอให้รักตินจริง มาม่าก็โอเคแล้ว ตินยิ้มออกมาเมื่อนึกถึงคนที่เขาชอบ ถ้าได้คนนั้นมาเป็นลูกสะใภ้ เขามั่นใจว่ามาม่าต้องถูกใจแน่ๆ มาม่าจะได้มีหลานแน่นอนครับ เมื่อถึงเวลารอหน่อยนะครับ คุณพรศรีถอนหายใจเฮือกรอจนแก่แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แวว ตินได้ยินเสียงถอนหายใจชัดเจน ก่อนที่มาม่าจะวางสายไปพร้อมกับคำพูดสั้นๆ ว่าให้รีบหาเมีย เฮ้ย ถ้าแค่ผู้หญิงที่เอามานอนด้วยชั่วคราวน่ะ ไม่เคยขาดหรอก เขาเป็นผู้ชายและยังโสด ก็มีความต้องการบ้างเป็นธรรมดา แต่ผู้หญิงที่นึกชอบถึงขนาดจะอยากได้มาเป็นคู่รัก ก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าถูกใจเมื่อไม่นานมานี้ ยังไม่มีเวลาได้สานสัมพันธ์เลย เห็นทีอาจจะต้องเร่งสปีดแล้ว เดี๋ยวมาม่าจะไม่ทันใจหาเมียให้เสียก่อนละยุ่งเลย น้องบูคนสวย วันนี้ทำไมกลับดึกนักล่ะจ๊ะ เสียงแซวของเด็กแว้นที่อยู่ปากซอยบ้านทำเอาบุรฉัตรต้องถอนหายใจมาเฮือกใหญ่ ก่อนจะหันไปส่งยิ้มหวานหยดย้อยให้ ตามด้วยน้ำเสียงหวานใส่ว่า แล้วมันหนักหัวพ่อมึงเหรอคะ ฮิ้ว เสียงโห่แซวดังสนั่นหลังจบคำด่าแบบสุภาพ พร้อมรอยยิ้มหวานๆของเธอ สาบานได้ว่ายิ้มหวานหยดและตอบด้วยน้ำเสียงหวานใสจริงๆ อีพวกแก๊งเนี้ยมันแซวเธอได้ทุกวัน หลายคนในที่นั้นเคยเป็นเพื่อนที่เรียนมัธยมกับเธอมาก็มี เป็นรุ่นพี่ก็มี เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเธอก็มี แซวมาตั้งแต่เธออายุ สิบสี่ สิบห้า จนตอนนี้อายุ ยี่สิบ ก็ยังชอบแซวอยู่แบบนั้น โอเค เธอเข้าใจได้ว่าเธอสวยนมใหญ่หุ่นดี แต่ถ้าแซวแล้วเธอจะชอบ เธอชอบไปตั้งนานแล้วไหมวะ โดนด่าเกือบทุกวันก็ไม่เข็ดกันสักที หลังประโยคด่าพ่อของเธอจบลง เสียงโห่แซวแบบชอบใจก็ดังขึ้น ไม่มีเสียหละที่จะสลดไอ้พวกนี้มันโรคจิต วันไหนอีบูไม่ด่าพ่อมันคงจะนอนไม่หลับ เฮ้ย พวกมึงน่ะใส่หัวไปสิ มาแซวบูอะไรทุกวันวะ เดี๋ยวกูจัดการรายตัวเลย เฮียมิกขาใหญ่ประจำซอย เพราะเป็นลูกชายเจ้าของค่ายมวยชื่อดัง ค่ายสอไพวันตะโกนด่าแก๊งเด็กแว้นที่นั่งตั้งวงกันอยู่แถวหน้าค่ายมวย ซึ่งหลายคนในนั้นก็เป็นนักมวยประจำค่ายด้วย พอเฮียมิกตะโกนด่าทั้งแก๊งเงียบกริบหุบปาก ไม่กล้ากระดิกตัวกันเลยทีเดียว ที่ทุกคนชอบแซวบุรฉัตรเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็โดนมันด่าเป็นประจำอยู่แล้ว วันไหนไม่ได้แซวอีบูเหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปสักอย่าง นับเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งที่ชอบพนันกันว่า วันนี้อีบูจะด่าแรงแค่ไหน จะด่าพ่อหรือด่าแม่หรือด่าทั้งสองอย่าง พอได้ยินมันด่าแล้วรู้สึกเหมือนเอนโดรฟินมันหลั่ง ร่างกายมีความสุขขึ้นมาทันที แต่เห็นแซวๆแบบนี้ก็ไม่มีใครกล้าคิดไม่ดีกับบูหรอก เพราะทุกคนรู้ว่าเฮียมิผู้คุมค่ายสอไพวัน ลูกชายป๋าสอเจ้าของค่ายชอบอีบูอยู่ อีบูเนี่ยผู้หญิงต้องห้ามเป็นเด็กของเฮียมิก สยองแทนเฮียมิกจริงๆที่ดันมาตกหลุมเสน่ห์ของคนอย่างอีบูได้ ไม่รู้จะเอามันไปเป็นเมียหรือเป็นแม่กันแน่ สวยก็จริงแต่ปากจัดชิบหาย บูขึ้นมาเดี๋ยวเฮียจะขับรถไปส่งที่หน้าบ้าน เฮียมิกขี่จักรยานยนต์คันโตมาจอดเทียบหน้าบุรฉัตร พอจากตรงนี้ไปถึงบ้านบุรฉัตรก็เจ็ดร้อยเมตรได้ และวันนี้ก็มืดแล้ว เขาไม่อยากให้เธอเดินกลับบ้านเอง บุรฉัตรมองร่างสูงและล่ำมาก หน้าตาคมเข้มแบบคนไทยแท้ของเฮียมิก ก่อนจะตัดสินใจกระโดดขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์คันโก้ของเฮียมิกกลับบ้าน ทำให้คนที่หน้าด้านขับรถมาจอดเทียบยิ้มออกได้ มีไม่กี่ครั้งหรอกที่บุรฉัตรยอมรับความช่วยเหลือจากเขา แอบชอบบุรฉัตรมาตั้งแต่เธออายุสิบเจ็ด จนตอนนี้ผ่านไปสามปีแล้วก็ยังจีบไม่ติด เสียชื่อเฮียมิกสอไพวันชิบหาย ปกติมีสาวๆวิ่งหา แต่สาวอย่างบุรฉัตรกลับไม่สนใจเขา วันนี้เธอยอมขึ้นรถมากับเขาดีๆ หรือจะเริ่มมีใจแล้ววะ เมื่อมาถึงหน้าบ้าน บุรฉัตรก็กล่าวขอบคุณเขาเสียงหวาน ขอบคุณมากนะคะเฮียมิก เห็นรอยยิ้มหวานๆของคนที่เขาแอบชอบ มิกถึงกับใจเต้นรัว หน้าตาคมเข้มแบบคนหน้าตาดียิ้มกว้างรับคำขอบคุณ ยินดีครับบู วันหลังให้เฮียมาส่งอีกก็ได้นะ บูจะได้ไม่ต้องเดิน บุรฉัตรยิ้มหวานอีกครั้ง เฮีย ขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้อันตรายนะ เฮียมีทำประกันไว้บ้างไหม เผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรฉุกเฉินจะได้มีคนดูแล เนี่ยที่ฉีกยิ้มกว้างขนาดเนี้ย เพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย บูเป็นห่วงเฮียเหรอจ๊ะ แม้คำถามของเธอจะดูแปลกๆ เหมือนจะหลอกขายประกัน แต่นาทีนี้ขายอะไรก็ซื้อทั้งนั้นแหละ ถ้าคนขายจะยิ้มหวานขนาดนี้ ก็เป็นห่วงอยู่นะคะ เฮียอยากให้บูดูแลเรื่องสุขภาพ เรื่องชีวิต และเรื่องทรัพย์สินของเฮียบ้างไหมคะ บุรฉัตรช้อนสายตาขึ้นมามองเขา ด้วยสายตาของสาวน้อยไร้เดียงสา ด้วยหน้าตาของเธอเป็นสาวหวานอยู่แล้ว พอทำแบบนี้ทีไรผู้ชายตายเรียบ อยากสิ อยากให้ดูแลมาก เฮียมิกตอบคำถามเสียงสั่น ยิ่งพอมองสบตาแป๋วแหววของคนน่ารักยิ่งใจสั่นไปใหญ่ หัวใจเต้นเร็วกว่าตอนซ้อมมวยหนักๆอีก งั้นอาทิตย์หน้าบูขอนัดเฮียได้ไหมคะ ขออนุญาตไปเสนอแผนความคุ้มครองให้เฮียและเด็กๆในค่ายจะได้ไหม ค่ายสอไพวันมีนักมวยเป็นร้อย ค่ายใหญ่มาก และเป็นค่ายมวยชื่อดังของไทย ที่แม้แต่ฝรั่งยังบินมาเรียน ดาราก็มาถ่ายรายการบ่อย ถ้าเฮียมิกซื้อประกันของเธอขึ้นมานะ โอ๊ยไม่อยากจะคิด แต่วันอาทิตย์นี้ขอไปอบรมก่อนเถอะ แล้วหลังจากนั้นเธอก็ต้องไปสอบใบอนุญาต มีใบอนุญาตเมื่อไหร่จะดูแลให้อย่างดีเลย ได้สิจ้าบู บูอยากนัดเฮียเมื่อไหร่บูนัดมาเลย เฮียว่างเสมอสำหรับบู เกิดมาจนอายุ ยี่สิบเก้า ไม่เคยถูกใจใครเท่าน้องบูมาก่อน อยากได้คนนี้เป็นเมียมาก หน้าตารูปร่างมันตรงสเปคไปเสียหมด ยิ่งได้รู้ได้เห็นถึงความเป็นไปในครอบครัวยิ่งสงสาร อยากเข้าไปดูแล เพียงแค่ที่ผ่านมาบุรฉัตรไม่เคยเปิดโอกาสให้เขาเท่านั้นเอง ถ้าซื้อประกันให้เธอแค่นี้แล้วจะมีเธอเข้ามาดูแลในชีวิต เขาทุ่มไม่อั้น บูขอเบอร์เฮียได้ไหมคะ บุรฉัตรยื่นโทรศัพท์ของเธอให้เขา มิกรับไปมือไม้สั่นดีใจยิ่งกว่านักมวยในค่ายชนะน็อกเสียอีก ได้สิ เดี๋ยวเฮียกดเบอร์ให้ เขากดเบอร์โทรของเขาลงในเครื่องของเธอ บันทึกให้เสร็จสรรพว่าเฮียมิก ทั้งที่อยากจะพิมพ์ว่าที่รักใจจะขาด แต่ก็เกรงว่าเธอจะว่า ตอนนี้เป็นแค่เฮียมิกก่อนก็แล้วกัน เอาไว้ในอนาคตจะเป็นที่รักให้ได้ เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น มิกยิ้มกว้าง จีบมาสามปีเพิ่งจะมีเบอร์วันนี้ อาจจะช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร ความคืบหน้าจะค่อยๆมาหลังจากนี้แน่นอน เฮีย เดี๋ยวบูจะโทรหานะคะ บุรฉัตรยิ้มดีใจที่ดูเหมือนว่าจะได้ลูกค้ารายแรกแล้ว ไอ้บีมจะได้มีค่าเทอมแล้ว บุรฉัตรยืนโบกมือให้ท้ายรถจักรยานยนต์คันใหญ่ของเฮียมิกอย่างอารมณ์ดี คนดีๆอย่างเธอก็ย่อมมีแต่คนอยากสนับสนุนเป็นธรรมดา ขอให้ชีวิตหลังจากนี้ของเธอ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาด้วยเถิดสาธุ ตินเดินเข้ามาร้านอาหารอิตาเลียนที่นัดคุยงานกับลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทที่ห้อง วี ไอ พี เขาต้องยิ้มกว้างออกมาทันที เมื่อพบว่าสาวที่เขาแอบชอบ มานั่งทานอาหารอยู่ในร้านกับเจ้านายของเธอ ซึ่งก็คือเจ้าของบริษัทคู่แข่งของเขา ในทางธุรกิจสยามพาณิชย์อาจจะเป็นคู่แข่งกับพิริยะ แต่ในทางปฏิบัติจริงเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางภัทรพล พาณิชย์สิริกุลเลยแม้แต่น้อย เจอหน้ากันก็ทักทายได้อย่างปกติ คุณรัฐฝากดูแลลูกค้าก่อนนะ ผมขอตัวไปทักทายโต๊ะนั้นสักครู่ สุดารัตน์หันไปมองตามสายตาเจ้านายก็พบว่าโต๊ะนั้นคือเจ้าของบริษัทคู่แข่ง เธอพยักหน้าและเดินตามลูกค้าไปยังห้อง วี ไอ พี ที่จองเอาไว้ คุณนา คุณพีชสวัสดีครับ ตินพิริยกุลทักทายศศินาหญิงสาวที่เขาแอบชอบ ซึ่งทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการขายและการตลาดของสยามพาณิชย์ และหันไปทักทายภัทรพลเจ้านายของเธอด้วย คนทั้งคู่มาทานข้าวด้วยกัน ซึ่งเขารู้ว่านอกจากการเป็นเจ้านายกับลูกน้องแล้ว ทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย คุณติน สวัสดีครับ มาทานข้าวเหรอครับ ภัทรพลเอ่ยทักทายเขาพร้อมยื่นมือออกมาให้จับ ใช่ครับ พอดีพาลูกค้ามาเลี้ยง ตินยื่นมือไปจับกับภัทรพลก่อนจะหันไปยิ้มให้กับศศินา วันนี้ยิ้มของเธอดูอ่อนล้ากว่าทุกวัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งมีงานใหญ่ของสยามพาณิชย์ เป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ ซึ่งได้น้ำหวานนลินีนางเอกดาวรุ่งที่เขาก็ยื่นข้อเสนอไปเหมือนเธอ แต่โดนปฏิเสธ ที่ปฏิเสธอาจจะเป็นเพราะเธอคบหาอยู่กับภัทรพล เจ้าของสยามพาณิชย์อยู่ก็เป็นได้ งานแถลงข่าวเมื่อวานสร้างเซอร์ไพรส์มาก เมื่อเจ้าของบริษัทประกาศตัวว่าเพิ่งคบหากับพรีเซนเตอร์ของบริษัท เรียกได้ว่างานเมื่อวานเป็น Talk of the Town ไปเลยทันที คุณนาสบายดีนะครับ ผมเห็นข่าวเมื่อวานแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตินส่งยิ้มจริงใจให้กับเธอ ศศินายิ้มตอบ แม้รอยยิ้มของเธอจะดูอ่อนล้า แต่แววตาก็ยังมีความจริงใจส่งมาให้เสมอ ขอบคุณมากค่ะคุณติน เดี๋ยวเดือนหน้าปล่อยโฆษณาของพิริยะ นาว่าก็จะถูกพูดถึงเยอะเหมือนกันค่ะ ศศินาส่งยิ้มให้เขา ยิ้มที่ตินถึงกับเพ้อ และเพ้อหนักเข้าไปอีกเมื่อได้สบตากับเธอ เขาไม่รู้จะพูดอะไรออกมาดี เพราะในตอนนี้ใจเต้นแรงไปหมด ผู้หญิงคนนี้น่ารักมาก ยิ่งได้พูดได้คุยยิ่งน่ารัก เธอดูอบอุ่นและจริงใจ ทำให้คนอยู่ใกล้พลอยมีความสุขไปด้วย หวังให้เป็นแบบนั้นนะครับ อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ แต่ก็ประหม่าไปหมด ผมขอตัวก่อนนะครับ ตินทำตัวไม่ถูกเมื่อมาอยู่ต่อหน้าคนที่แอบชอบ ถ้าเป็นแต่ก่อนที่ยังไม่ได้คิดอะไรก็พอจะพูดคุยด้วยได้ แต่พอเผลอคิดอะไรกับเธอเข้าไป มือไม้สั่น ทำอะไรไม่ถูกขึ้นมาทันที สวัสดีค่ะ ศศินายิ้มตอบและเอ่ยลาเขา ตินเอ้ย อุตส่าห์เจอแล้วทำไมซื่อบื้อแบบนี้ล่ะวะ เมื่อวานเธอเพิ่งประกาศไปว่าโสด จีบสิวะจีบเลย มาม่าอยากมีหลานแล้ว อย่าทำให้มาม่าผิดหวังสิวะ ตินปลุกใจตัวเอง เขาตัดสินใจหันกลับมาหาเธอ รวบรวมความกล้าพูดออกไปว่า ผมเห็นข่าวที่คุณนาให้สัมภาษณ์ว่าโสดแล้วนะครับ ถ้าคุณนาไม่ว่าอะไร ผมอยากจะยื่นใบสมัครให้พิจารณาจะได้ไหม พูดออกไปแล้วก็อยากจะถอนใจอย่างโล่งอกที่ได้บอกความรู้สึกออกไป แต่ดูเหมือนว่าจะมีความเงียบเกิดขึ้นในทันที เงียบจนเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์บนโต๊ะที่กำลังสั่น คุณพีทครับ ดูเหมือนจะมีสายเข้า ตินบุยใบไปที่โทรศัพท์ที่สั่นอยู่บนโต๊ะ ดูเหมือนว่าแฟนสาวของภัทรพลจะโทรเข้ามา ศศินาดูหน้าจืดเจือนเมื่อได้ยินคำสารภาพ ไกลๆว่าเขาแอบชอบเธออยู่ บ้าจริง ลืมไปเลย ว่าดันเผลอพูดต่อหน้าเจ้านายของเธอ เธอคงกังวลแน่ๆว่าเจ้านายจะตำหนิ ก็เขาดันทำธุรกิจประเภทเดียวกับที่เธอทำงานอยู่ ไม่รู้ภัทรพลจะตำหนิอะไรเธอไหม เหลือบดูหน้าฝ่ายนั้นก็ดูเหมือนไม่พอใจนิดๆ ก็แหงละ ผู้บริหารบริษัทคู่แข่งดันมาบอกว่าชอบลูกน้อง เป็นใครก็คงไม่พอใจทั้งนั้น วันนี้น่าจะเริ่มต้นไม่ดี วันหน้าขอแก้มือใหม่อีกทีก็แล้วกัน ผมขอตัวก่อนนะครับคุณพีท เขารีบเอ่ยขอตัวเพราะรู้สึกว่ากำลังทำเรื่องไม่เหมาะสม วันหลังอาจจะต้องหาโอกาสที่ดีกว่านี้ ในการบอกชอบศศินาอย่างจริงจัง หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น หลังจากรับประทานอาหารกับลูกค้าเสร็จ เขากำลังจะกลับ เดินสวนกับศศินาที่หน้าห้องน้ำ ตินส่งสัญญาณให้เลขาของตนเดินออกไปก่อน คุณนาเข้าห้องน้ำเหรอครับ ผมกำลังจะกลับแล้วไว้เจอกันนะครับ สวัสดีค่ะคุณติน ขับรถดีๆนะคะ ศศินายิ้มให้เขา เอาวะ ตอนนี้เธออยู่คนเดียว ไม่พูดตอนนี้จะพูดตอนไหน ตินตัดสินใจกล่าวความในใจออกไปอีกรอบ คุณนาครับ เรื่องที่ผมบอกว่าขอยื่นใบสมัคร ผมพูดจริงนะครับ ว่าแล้วก็ก้มหัวให้เธอเป็นการบอกลา รู้สึกประหม่าเล็กน้อย เกิดมาไม่เคยจีบใครมาก่อนเลย พอต้องพูดแบบนี้ก็เขินไม่น้อย อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ แต่ไม่รู้ต้องพูดว่าอะไร เขามันประเภทจีบสาวไม่เก่ง เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา ที่ผ่านมาเคยมีแฟนคบกันอยู่ช่วงหนึ่ง ก็เป็นสาวเจ้าเป็นคนเข้ามาจีบเขาเอง ในชีวิตนี้ไม่เคยจีบใครมาก่อนเลย ศศินาเป็นคนแรกเขินน่าดูเลย ไม่รู้จะพูดยังไงดี เธอทำหน้าอึ้งนิดๆ ไม่พอใจหรือเปล่านะ คุณตินคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ศศินาเรียกเขาเอาไว้ ทำให้ตินต้องหันหลังกลับไปมอง นาจะขอรบกวนคุณตินไปส่งนาที่คอนโดได้ไหมคะ พอดีคุณพีทต้องไปส่งน้ำหวาน นาไม่อยากให้ย้อนกลับไปกลับมา ตินได้ฟังก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ ที่พอบอกชอบเธอก็ขอให้ไปส่ง ไม่ได้ตัดสัมพันธ์เลยทีเดียว เอาวะยังพอมีหวัง ด้วยความเต็มใจครับ เต็มใจมากๆด้วย ให้ไปรับไปส่งทุกวันเลยก็ได้ รบกวนคุณตินรอนาสักครู่ได้ไหมคะ นาขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว ได้สิ รอนานขนาดไหนก็ได้ เอาเว้ย เธออาจจะพอมีใจบ้าง ก็เธอเพิ่งประกาศกับสื่อไปว่าโสด เขาก็ใช่ว่าจะโลโปรไฟล์เลยเสียที่ไหน เธออาจจะให้โอกาสเขาก็ได้ เลยขอให้ช่วยไปส่งแบบนี้ ได้เลยครับ เชิญคุณนาตามสบายเลยนะครับ ผมรอได้ เขามองตามหลังศศินาที่เดินเข้าห้องน้ำไป รู้สึกยินดีมากที่ดูเหมือนว่าเธอจะตอบรับไมตรีจากเขา รออยู่ไม่นานเธอก็เดินออกมาจากห้องน้ำ เรียบร้อยค่ะคุณติน เดี๋ยวนาขอไปเอากระเป๋าที่โต๊ะก่อนนะคะ จะบอกคุณพีทด้วยว่ากลับก่อน ตินเดินตามไปที่โต๊ะ เห็นภัทรพลนั่งทานข้าวอยู่กับแฟนสาว ที่เป็นนางเอกดาวรุ่ง และพ่วงตำแหน่งพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของสยามพาณิชย์ สวัสดีครับคุณน้ำหวาน เขาเอ่ยทักทายแฟนสาวของภัทรพล ฝ่ายนั้นยกมือไหว้เขาด้วยความนุ่มนวล ช่างเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานและนิสัยดีสมกับที่สื่อชื่นชม เสียดายที่เธอเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ให้ทางสยามพาณิชย์ ทั้งที่เขาก็ติดต่อไปเหมือนกัน สวัสดีค่ะคุณติน มาทานข้าวเหมือนกันเหรอคะ เธอสอบถามเขาตามมารยาท ใช่ครับ พอดีกำลังจะกลับเลยอาสาจะไปส่งคุณนาด้วยครับ เขาบอกกับเธอและหันไปบอกกับภัทรพล นาเดี๋ยวไปส่งเอง ตินเหลือบมองภัทรพลที่มีท่าทีอึดอัด และดูหน้าบึ้งไปนิด น่าจะไม่อยากให้เขาไปส่งลูกน้องของตน ก็นะ บริษัทคู่แข่ง คงกลัวว่าเขาจะล้วงความลับละมั้ง ไม่เป็นไรหรอกพีท พีทไปส่งน้องน้ำหวานเถอะ ฉันไปกับคุณตินได้ ไปก่อนนะคะน้องน้ำหวาน ไปกันเถอะค่ะคุณติน ศศินาคว้ากระเป๋าที่วางอยู่บนโต๊ะ แล้วสะกิดให้เขาเดินตาม เขารีบหันไปบอกลาภัทรพลและแฟนสาว แล้วเดินตามศศินาออกไป รู้สึกดีใจมากที่จะได้มีโอกาสทำความรู้จักกับเธอมากขึ้น คุณนาครับ คอนโดของคุณนาอยู่แถวไหนครับ หลังจากเปิดประตูขึ้นมานั่งบนรถเรียบร้อยแล้ว ตินก็ชวนเธอคุย พอมานั่งใกล้ๆกันแบบนี้ศศินาตัวหอมมาก หอมอ่อนๆ เป็นกลิ่นที่บอกไม่ถูก ได้กลิ่นแล้วรู้สึกถึงความสงบและผ่อนคลาย จนอยากจะอยู่ใกล้ๆแบบนี้ไปนานๆ ตรงไปอีกนิดก็ถึงแล้วค่ะคุณติน อยู่บนถนนเส้นนี้ค่ะ อีกไม่ถึงสองกิโลก็ถึงแล้ว ตินรู้สึกเสียดายที่คอนโดมิเนียมของเธออยู่ใกล้แค่นิดเดียว เขาอยากจะไปอยู่กับเธอนานๆ วันนี้คุณนาดูเหนื่อยๆนะครับศศินาหันมายิ้มให้กับเขา น่าจะเป็นเพราะเพิ่งผ่านงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไปนะคะ นาเลยอาจจะเหนื่อยไปหน่อย ได้พักอีกสักนิดน่าจะดีขึ้น คุณนานี่ขยันมากเลยนะครับ สยามพาณิชย์นี่โชคดีที่ได้คนเก่งๆแบบคุณนามาร่วมงาน ธุรกิจเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยในช่วงเวลาสั้นๆ ไม่หรอกค่ะคุณติน นาไม่ได้เก่งอะไรเลย นาแค่ตั้งใจ ต้องบอกว่าคุณพีทเขาบริหารงานเก่งด้วยค่ะ ฝ่ายบริหารความเสี่ยงและการลงทุนก็มีประสบการณ์กันทั้งนั้น ทำงานกันมานานด้วย คุณพีทเขาเน้นลงทุนในธุรกิจที่หลากหลายด้วยค่ะ ธุรกิจที่เลือกไปลงทุนทำกำไรดีด้วย ก็จริงในแวดวงประกันหากขายประกันหาเงินเข้าบริษัทมาได้ แต่ไม่สามารถนำเงินไปลงทุนให้งอกเงยได้ก็ไม่มีประโยชน์ ผมก็คิดจะลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันครับ ให้ทางฝ่ายการลงทุนเขาไปดูแนวทางมาเหมือนกัน ปีหน้าก็น่าจะเป็นปีที่ดีของพิริยะนะคะ กระแสของนิชนิดาที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็มาแรงไม่เบา นาว่าพิริยะน่าจะเติบโตได้อีกมากในปีหน้า หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คอนโดข้างหน้าค่ะคุณติน ศศินาชี้ให้เขาดูคอนโดมิเนียมโครงการหรูหรา ราคาแพงในเครือ President Property ที่นี่ราคาเริ่มต้นอยู่หลายสิบล้าน เพราะมีแต่ยูนิตใหญ่ๆทั้งนั้น เพราะเป็นโครงการ high-end ของ President Property ถ้าทางสยามพาณิชย์จะให้เงินเดือนผู้จัดการสูงมากทีเดียว เธอถึงพักที่นี่ได้ มีหน้าศศินาถึงไม่สนใจข้อเสนอในการมาทำงานในตำแหน่ง จี เอ็ม ที่เขาเคยเสนอให้มาก่อนหน้านี้ ขอบคุณมากนะคะคุณตินที่มาส่งนา ศศินาหันมายิ้มให้กับเขา ด้วยความยินดีครับ เขาก้มหัวส่งยิ้มให้กับศศินา มองสบตาเธอแล้วเหมือนต้องมนต์สะกดตาสวยมาก เออ คุณนาครับ ถ้าผมจะขออนุญาตโทรไปชวนคุณนาไปทานข้าวบ้านจะได้ไหม เธอมีท่าทีลังเลนิดนึงตอนที่เขาเอ่ยประโยคนั้นจบลง ลังเลจนเขาต้องกั้นหายใจลุ้นคำตอบ ถ้านาว่างนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาส่งนา แค่นี้ก็ดีแล้วไหม ถ้าแค่เธอว่างเขาคงมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับเธอมากขึ้น ยินดีครับ ฝันดีนะครับ ศศินาหันมายิ้มให้เขาแล้วลงจากรถไป ติณยิ้มออกมาด้วยความยินดี อย่างน้อยนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่เลวในการเริ่มสานสัมพันธ์ ทำไมถึงไม่คิดจะจีบเธอเร็วกว่านี้นะ จริงๆก็รู้จักกันมา สามสี่ ปีแล้ว ตั้งแต่เธอมาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของสยามพาณิชย์ใหม่ๆ อาจจะเพราะตอนนั้นเขาไม่เคยคุยกับเธออย่างจริงๆจังๆละมั้ง แค่ทักทายตามประสาคนอยู่ในแวดวงเดียวกัน แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเขาสนใจเธอมากๆ เธอน่ารัก นิสัยดีและดูอบอุ่น ผู้หญิงแบบนี้น่าจะเข้ากับเขาได้ดี ต้องเริ่มจีบยังไงดีนะ